ดูนะ
มางั้นต้องตัด
อย่างเงี้ยมัน
กับฟ้าใครเยอะกว่ากันอาจารย์
ออกเยอะๆครับอาจารย์
อาจารย์จะเอา YouTube ป่ะเนี่ยจะได้ให้
ผมฟ้าเยอะกว่าเอาออก
ถ่าย
นี่ไงนิ้วถ่าย
นู่นไง
กดแล้วกดแล้ว
เริ่มเนาะ
นี่ต้องเอาออกเยอะๆครับอาจารย์ ได้โล่ง
ตัดไปเลย อันนี้กรรไกรคู่นะครับ
ๆครับผม
กรรไกรคู่นะครับ อันนี้เรียนมา50,000นะครับ
อืม
เดี๋ยวมาตัดเหลือ20
อ๋อ
อืม
ใจร้ายจัง
สุดยอด
ตี
อารมณ์เป็นยังไงส้ม
ลง
โอ้เฮ้ย
ใจหาย
ขึ้นเฮ้ยหายแล้ววะ
เออบางลงเลยว่ะ
อาจารย์อะ
ทำไงส้ม ผมหายแล้วทำไงนี่
เออ
เดี๋ยวซื้อยาสระเร่งผมยาว
ตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ผมร้องไห้แล้วส้ม
อืม
อะไรเดี๋ยวก็ยาว ยาวก็เดือดร้อนอาจารย์อีก
เออ เฮ้ยเดี๋ยวผมตัดให้
โคนก็หยิกดูดิขนาดลงไปต่ำกว่านี้โคนยังหยิกม้วนเลย
ใช่
มันต้องเอาไว้ตรงนี้เปิดหูออกไปเลยตรงนี้
เอาหูไว้ก่อนนะ
เอาหูไว้เฉยๆแต่ผมน่ะเปิดออก
เป็นไงใจคอจะไม่เอาหูไหว้ด้วยเหรอ ฮะส้ม ตัดแล้วตัดเลย
ดูข้างหลังส้มนิดนึงครับ
ดูมืออาจารย์ ดูมืออาจารย์
นี่นะเชื่อมต่อนี้
ตัด
ยกขึ้นดูนะครับ
ขึ้นขา
45 องศาไปเชื่อมปลายมันก็เหมือนกับใช้ปัตเตอร์เลียนแหละแต่ว่าเราใช้หวีตัดออก ยกขึ้นมา ดูนะปล่อยลงมานะก็จะไล่ลงมาถ้าต้องการสั้นก็ต่ำหวีลงมาอีกนะมันก็จะยกขึ้นมาเชื่อมนี้พอดีฟันหวีนะฟันหวีจานไหม ยกขึ้นมา
จากผมฟูฟู
ยกขึ้น
ก็แป๊บเดียว
เห็นไหมมันก็จะเริ่มเป็นรากไส้นี่นะ
เพราะมันมีฟันปลาในตัว
ถูกต้อง
เพราะมันมีฟันปลากับตัด
เห็นไหมมันตัดด้วยสับไปด้วยทีเดียวเห็นไหมครับ
เราครั้งเดียวเลย
รอบเดียวเลย ทางนี้ก็ยกขึ้นเชื่อมต่อไปโน่นนะเห็นไหมปลายหวีไปเชื่อม
อันนี้มันเท่ากับใช้ฟันปลากี่ซี่อะ
หมายถึงอะไรเอ่ย
ฟันปลาค่ะ
มันเต็มเลยผมลงเต็มเลยครับลงปกติเลย
ธรรมดานี่แหละ
เออ
ใช่ตัดให้ขาดเลยแหละครับ ยกขึ้นไป ส้มจะเป็นทรงอะไรส้ม
นี่แหละอาจารย์เปียกกันไกรคู่
นิโคเทเลโอ
ยา
เปิดข้างหนึ่งปิดข้างหนึ่งหูอ่ะ
เออสุดยอดเลยครับอาจารย์
สวยนะ เปิดก้างปิดก้างอะสมัยก่อนเคยซอย
นั่นเห็นไหมมีลูกหาบด้วยไม่ธรรมดา
พวกอาจารย์เยอะจัง
สมัยก่อนเคยซอยนะอาจารย์ปิดก้างเปิดก้างเนี่ย
โอ้วัยรุ่นนะ
มาตอนนี้แหละอาจารย์ไม่แพ้
<laughs> ผมไม่มีให้ซอยแล้ว
เอาตรงนี้จะเอาตรงนี้เลยใช่ไหม
ผมไม่มีให้ซอยแล้ว
อาจารย์เอาแต่ผมเยอะๆนะผู้ชายหัวล้านก็ซอย เราไม่ซอยให้
เดี๋ยวแต่งอะไรก็ซอยข้างบนลงมาเชื่อมอีกนะทีนี้ ขอน้ำด้วย
เออเป็นช่าง
ตัดผมผู้ชายนะไม่ได้สอนผมผู้หญิงนะครับ ตัดสั้นแล้วก็หายไปเหมือนในผึ้งแน่เลย
ไม่หายจ้ะ
ผึ้งไปไหนวะ หายไปเลย สงสัยที่บ้านไม่ให้เข้าบ้านแน่เลยตัดผมจากผมยาวๆหรือผมสั้น แค่นี้แหละ
อะไร โอ้ยเดี๋ยวเขาถ่ายวิดีโอไม่อยากทำกล้อง
พอแล้ว
มันถ้าดูฝนตก ยูทูบไม่มันเท่าอันนี้
ข้างหลังนี้มันเขาเรียกอะไรนะ มันสั้นอยู่แล้วนะผมจะไม่ความยาวออกแต่งให้เป็นทรงเฉยๆแล้วจะซอยด้านบนลงมาเชื่อม
ไม่รู้ตัดไม่รู้ตัดแน่ แน่เลย สวยอะ
ปล่อยแล้วนะ ดูข้างบนนี้เนี่ยจะเป็นทรงอะไร ส้มเอ๋ย ส้มเอ๋ยส้ม
โอ้มาดแมนสมชายชาตรี
เท่เลยงานนี้โอ้โหเป็นหล่อเลย
น่ะนะ
ใช่แล้ว
ขนาดอาจารย์ยังชมว่าหล่อเลยอ่ะ
ทีนี้อาจารย์ชมวุฒิว่าสวย ชมว่าหล่อ
ชมว่าสวยอาวุธชอบนะ สวยค่ะ
สวยอยู่แล้วเอ้ย
สวยมาก
เหนียวจะทั้งวันเลยพี่เหมียวเนี่ย
ส้มแสกข้างไหนส้ม
ข้างนี้จ้ะหนูชอบตัดข้างนี้
ทวนครับ
เฮ้ยจริงๆเสยอะเท่กว่านะเชื่อผมดิ มาดแมนสมชายชาตรี
ไม่ไม่เอาหนูหัวล้าน
เอาเหรอ เอ้ยมันก็สวยแบบเท่ไง
รอละรอละ
สวยนะข้างหลังสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยได้
มันต้องบางลงอีกอันนี้เป็นก้อนอยู่นี่
มันพอทุยขึ้นอีกหน่อย
ใช่ ข้างหน้านี่โอเคแล้วแต่งนิดเดียวพอแต่ข้างหลังจ๋า
แมนบันแมนบัน อาจารย์ครับแมนบันไปเลยครับอาจารย์
อีตายเลย
โอเคเนาะ
<laughs>
แมนบันครับอาจารย์โอ้ผมยาวปลูกได้ชัวร์
อันนี้ผมผู้ชายนะไม่ใช่ผมผู้หญิงนะ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับ
ผมชายนะครับ
บอกคนใน YouTube ใช่ไหม
ใช่ ไม่บอกคนแถวนี้ เดี๋ยวเขาว่าสอนซ้ำกัน
ไม่รอดงานนี้
คนละแนวเว้ย อันนี้แนวผมเอง
จะไปอาจารย์เปี๊ยก
อาจารย์ต้องสู้
สไตล์เขาอะ
อีมัมที่มีผู้ชายมาเรียนนะ
หืม
ไม่มีผู้ชายมาเรียน
โอเคโอเค แบ่งคลิปอย่างเดียวก็2 ชั่วโมงแล้วส้มหัวเธอ มันเยอะเกิน
เยอะเกิน
ไดยังเป็นชั่วโมงเลยคนใดทั้งหมด
มันร้องไห้แล้ว ว่าจะแบ่งเป็นทรงได้
แบ่งยังไงนะพี่ ตัดคุย
45 องศา
ถ้าตัดก็หลายคน
กรรไกรคู่อีกไหม ไม่เหลือแล้วนะถ้ากรรไกรคู่ทีเนี้ย <laughs> อย่างเงี้ยก็ได้ดูไกด์ข้างล่างเห็นไหมเนี่ยไกด์อยู่เนี่ย เราก็ดึงอย่างเงี้ยก็ได้หลักที่อาจารย์ซอยให้ดูนะ ดึงมาอย่างเงี้ยครับ แบ่งขึ้นมาปุ๊บโน้มออกมา ไล่ขึ้น ถ้าต้องการข้างบนเหลือเยอะโน้มออกเยอะ ตรงนี้หัวก็ทุยอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็เอาเป็นธรรมชาติขึ้นมาเลยไล่ขึ้นข้างบน ซอยสร้างไกด์ข้างล่างแล้วเหลือข้างบนแล้วเหลือหวีมาทับอีกรอบ แล้วกรีดมา45เหมือนเดิม เห็นไหม
ข้างบนนี่เราต้องเอียงด้วยไหมคะ
เอียงครับเอียงเดี๋ยวก็เอียงตามนี่แหละที่แบ่งไว้เนี่ย เพราะว่าผมเขาเยอะตัดยังไงก็สวยเนี่ยของอย่างเงี้ย ให้น้ำตัดยังสวยเลย
อืมอืมอย่าเลย
ลองไหมอ่ะ
น้ำน่ะเอาอยู่แต่เจ้าตัวเอาไหม
น้ำบอกเดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนเลย
เดี๋ยวหมดพลังงานกินอีก
ไม่ได้นะ
ข้างๆสวย
อย่าบอกว่าผมผู้หญิงมันยาก มันขี้เกียจแบ่งนี่แหละ
อันนี้ทำให้
เฮ้ย นี่ผมผู้ชาย
อืม
ลืมข่าวผู้ชายค่ะ
ผู้ชายใช่ไหมอาจารย์ ตะโกนดังๆผู้ชาย
ผู้ชายค่ะ ลืมข่าว
คนนั่งน้ำตาจะไหลแล้วผู้ชาย
เออนะ
ได้ยิน
ก็ตัดแบบผู้ชายไหมเรากันไกลตัดเหมือนกันเลยเห็นไหมส้มแบ่งขึ้นมา15 องศาโน้มออกตัดตรงก็ได้ ตัดฟันปลาก็ได้นี่ อย่างนี้ก็ได้ นะ
เข้าไหนได้ทำนะ
เอามาน่ะมันก็เหมือนหลักที่อาจารย์สอนไหม
เหมือนค่ะเหมือน
จริงป่ะ เออ จะสั้นจะยาวอยู่ที่ไหนเอา
อาจารย์เป๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สั้นยาวอยู่ที่ไหนเอา
นะ
สั้นยาวอยู่ที่ไหนเอา
อยู่ที่ผมครับ
มืออาจารย์
ใจเราไม่ใช่ การย
มวยอีกแล้ว
มันยก
กมือขึ้น
90 ก็
สั้นยาวอยู่ที่การดึงมือเรานี่
ถ้าขึ้นสูง
หน้าก็
แหละครับ
ดึงมือ
มาหน่อยนึง
ของใครครับ
เรียบแป๊บเลยอ่ะไม่ฟูเลยอ่ะ มาดแมนสมชายชาตรี
เอาอีกแล้วน้ำส้มร้องไห้ รับผิดชอบด้วย พาไปกินชาบู
คนเมื่อวานบังยังถือกระจกตลอดเลยพี่น้ำ
เอาเป็นผู้ชายเป็นจริงด้วยทำไงกัน
ดึงขา
มีซ้อมใดเดียว
หลายขั้นตอนซะเหลือเกิน น่าจะไว้ได้เลยเดี๋ยวธรรมชาติ เห็นไหมล่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม
ยังไงอาจารย์
แฟชั่นออกบ้านไม่ได้อะ
หัว
หายไป
ไม่
บาน
อีกคน
ได้
จ้ะ
อาจารย์หายไปอีกคนนึง
จ๋า ใช่ถึงก็หายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวส่งตามไปนะก็ติดเลยฝีมืออาจารย์ทั้งนั้น
โอ้โห ได้เลยครับอาจารย์ครับ
หล่อเลยใช่ไหม
รอ อย่างนี้สาวๆติดกรี๊ดร้องกลม
เฮ้ยเขายังไม่มีแฟนนะเว้ยน้ำ
อย่างนี้ต้องหาผู้หญิงให้เขาแล้วฮะ ต้องหาผู้หญิง
ก็อยากได้ผู้ชาย
ฝากเบอร์โทรในนี้เลย
ความเบอร์โทร
โอ้ผมมันหมดวัยแล้วครับอาจารย์
ดูดิ น้ำสไลด์อย่างเงี้ย
สุดยอดครับอาจารย์
สุดๆไปเลย
เออว่ะ
อาจารย์ใดคืนให้หนูด้วยนะ
มันไม่ฟูครับอาจารย์
ฮะ
ใดคืนให้หนูด้วยนะ
โน
อาจารย์
ฮะชอบฟูฟูเหรอ ก็ชอบฟูฟูเนี่ยเอาสำลีเสริมอ่ะมันจะโป่งๆเฮ้ยเรื่องตีโป่งอ่ะผมอ่ะถนัด
ขากลับนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
กว่าจะได้ฟูไอ้กว่าจะได้ตรงเอาหนีบง่ายกว่าไหม
เดี๋ยวหยิบ ใช่
อืม หน้าดูเล็กลงด้วย
นั่นหน้าเรียวหน้าเรียว
เดี๋ยว
หน้าเรียว อ่าใช่ฮะดูเรียว
ต้องทำสีเพิ่ม
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ทำสีเลยพรุ่งนี้ว่าง
แล้วก็เจียตรงโหนกแก้มออกหน่อย
ก็พูดสิ่งที่มันเป็นไปได้เนี่ยแบบนี้
นี่อาจารย์น้องผมมันก็ไปทำที่เกาหลีอ่ะมันบอกไปเจียโหนกแก้มออก โอ้โหทุกวันนี้นี่ หนุ่มๆติดเกลียว
ทำไมอ่ะ
ฮะ
พาเขาไปกินข้าว
ว่า ติดหนี้มันเกลียวเลย ไปดีนักสมน้ำหน้า คนนู้นมายืมคนนี้มายืมให้หมด
เป็นอะไรผมเยอะขนาดนี้เนี่ย
ระหว่างส้มกับฟ้าใครผมหนากว่ากันอาจารย์
พอกัน
พอกันเลยเหรอ
ผมฟ้ามันหยิกโคนเลยลงถึงโคนอ่ะของฟ้า
โคน
ร่วงไปเยอะเลยนะ
ก็เบาเลยละ <laughs> นั่งล่วงเยอะ เบาหัวเลยล่ะส้ม รับรอง
ไม่ได้สระทุกวัน
พรุ่งนี้ไม่มาแน่หยุด2 วันแล้วนะไม่ต้องมานะเสาร์อาทิตย์อ่ะ มาคนเดียวนะอาจารย์ไม่มา พอละได้ทรงนี้แล้ว
เห็นไหมสวยแล้วต้องนี่
โอ้ได้
เอาปอมเมดมาใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่เลยนะ
เฮ้ยปล่อยไว้จานเชื่อผมเท่เท่ มาดแมนสมชายชาตรีเอาไว้ผูกแมนบัน ไว้ผูกเป็นปมอยู่ข้างบนผมแบบโอ้เท่ อาจารย์ตัดออก
เอาไว้ทำไมไม่ใช่หัวเรา
อุ้ยเก็บไว้จานเท่
อุ้ย
แบบในเมะมันจะเนี่ยมันปล่อยไว้ข้างหนึ่งจานแล้วก็เอากิ๊บมาติด เฟี้ยวมาก
ไม่ยอมมาออกอย่างนี้ ชอบออกอย่างผู้ชายเลยนะ
โหนี่มองข้างหลังนี่ใช่เลยอะ มาดแมนสมชายชาตรี อะไรนะ เขาเรียกทรงอะไรนะ ลืมชื่อแล้วว่ะ
อันนี้เหรอครับ
ผมลืมชื่อแล้วเมื่อกี้ อะไรวะ ฮะ ที่เห็นอาจารย์พูดอยู่
คือรากไซแน่นอน
อืม
อันนี้เรียกแบบทวิกกี้ได้ป่ะอาจารย์
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้น
ทวิกกี้
ทวิกกี้
ทิกกี้
ทวิกกี้ ทรงทวิกกี้
ดีนะไม่ใช่สวิกกี้
อาหารแมว
เดี๋ยวเอาไว้ไปตัดให้หลาน
เฮ้ยหลานเราสาวเยอะ หลานอยู่ไม่รอ
ไม่ได้นะส้ม
ค่ะ
ไม่ได้นะ
ใช่
ไปอย่างนี้เลย
แกล้งหนูอีกแล้วอ่ะ
ฮะ
อาจารย์ใดให้ดู
อะไรมาใดแล้วใดก็ไม่มี
ไปลอง
ได้แล้วล่ะ
รับรองหลานมันจะเกลียดผมแน่
ไปทำสีเพิ่มนะ เพิ่มสีจะสวยมากเลยดูหน้ามันจะใสขึ้น
ใช่มันต้องสีไง
ใส่สีแบบ
ผมสั้นมันดำไม่ได้
ใช่ผมมันไอ้นี่แล้ว
ปกติวิ่งมาหานะเราก็มาตัดผมมา
มือทำสีก็ไม่อยู่
ใครอ่ะ
เพื่อน
หน้าเดฟลงไปเยอะเลยอ่ะ เออว่ะ
เหมือนไหมอะไรรูปแบบไหน
ไม่น่าจะเหมือน
น่าจะเหมือน
นี่ทำหน้าใหม่เลย
เออ
ยากจัง
พอแล้ว เหนื่อย
ไม่นี่
พอแล้ว
ทวิกกี้
มัน เดี๋ยวมันพอมันแห้งมันหยิกเลย
เนี่ยแห้งเลยเนี่ย แห้งแล้วก็หยิบ
เนี่ยตอนนี้เริ่มแห้งกำลังชื้นๆออกมา
ไม่ต้องใดนะ จะใดด้วยเหรอ
ไม่ใจก็สวยนะ
มันหยิก
มันไม่ย
ปล่อยให้มันซูเซอร์อย่างนี้ก็ได้
ี มันปล่อยอย่างนี้แหละเอ้ยเออจริงๆ
ปล่อยไปอย่างเงี้ยเลย
เซอร์เชื่อ
ไป
นั่งแท็กซี่กลับบ้าน
อาจารย์ดิ
พอแล้วโอเค
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์